สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งกับเรื่องราวของเด็กหนุ่มแห่งท้องไร่บ้านซับน้อย ตอนหนุ่มน้อยแห่งท้องไร่ จุดเริ่มต้นของวัยรุ่น หนุ่มน้อยแมงกีนูในวัย สิบเก้า ปีตื่นเช้า ด้วยความรู้สึกที่แตกต่างจากวันก่อนๆ ตอนนี้เขาไม่รู้สึกแค่ความตื่นเต้นในฐานะเด็ก แต่กลายเป็นหนุ่มที่มีความรับผิดชอบสูง เขาจ้องมองหน้ากระจกเห็นรอยยิ้มผสมกับความเหน็ดเหนื่อยและความมุ่งมั่น พร้อมกับความทรงจำในอดีตที่ได้ช่วยพ่อแม่ทำงานในไร่มาตั้งแต่เด็กคำถามของอนาคต พ่อแม่ของหนุ่มน้อยแมงกีนูนเริ่มตั้งคำถามในใจว่าลูกชายจะเลือกเส้นทางไหนต่อไป เรียนต่อหรือช่วยงานไร่ พ่อและแม่มองเห็นความอ่อนโยนและความรับผิดชอบในตัวแมงกีนูน แต่ก็รู้สึกห่วงว่าอนาคตของเขาอาจจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากตลอดไป ตัดสินใจเรียนรู้นอกระบบ แมงกีนูนตัดสินใจที่จะไม่กลับไปเรียนในโรงเรียนแบบดั้งเดิม แต่จะศึกษาด้วยวิธีนอกระบบโดยการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงในไร่และชุมชน เขาจดบันทึกแผนการและความฝันในสมุดเล่มเก่า ซึ่งเต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะผสมผสานความรู้จากการทำไร่ กับความรู้ทางด้านการจัดการและเทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่ การวางแผนร่วมกับชุมชน ในช่วงบ่ายของวันหนึ่งแมงกีนูนเข้าร่วมการประชุมกับชาวบ้านในหมู่บ้านซับเดือและซับน้อย ผู้ใหญ่และเพื่อนบ้านมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนางานเกษตรในชุมชนพวกเขาสนทนาเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีและแนวคิดใหม่ๆ มาปรับปรุงการทำไร่เพื่อให้ไร่มีประสิทธิภาพและผลผลิตเพิ่มขึ้น รับงานขับรถไถครั้งแรก หลังจากการประชุมพ่อของแมงกีนูนได้รับงานรับจ้างขับรถไถจากชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อเตรียมการไถพรวนดินก่อนการเพาะปลูกครั้งใหม่ แมงกีนูนได้รับเชิญให้มาช่วยงานครั้งนี้ ด้วยความตื่นเต้นและภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาชุมชนการเตรียมตัวออกไร่ ในเช้าวันต่อมาแมงกีนูน พร้อมกับพ่อแม่และทีมงานชาวบ้านออกเดินทางไปไร่ ด้วยรถไถขนาดใหญ่ที่เพิ่งได้รับการติดตั้งเทคโนโลยีพื้นฐานเข้ามาช่วยให้การไถง่ายขึ้น เขาได้เรียนรู้วิธีการควบคุมและสังเกตการทำงานของเครื่องจักรในท้องไร่ ช่วงเวลาการทำงานหนักในไร่ ในไร่ใหญ่ที่เต็มไปด้วยดินชุ่มจากฝนที่ตกลงมาเมื่อรถไถเริ่มพลิกดิน แมงกีนูนและพ่อแม่ช่วยกันควบคุมและจัดการการทำงานให้ราบรื่น เขาได้สัมผัสถึงความรู้สึกที่แท้จริงของการทำงานหนัก และความสำคัญของการประสานงานในครอบครัวและชุมชน ความสุขกลางใจในงานที่สำคัญ แมงกีนูนรู้สึกภูมิใจเมื่อเห็นผลลัพธ์ของการทำงานที่ได้พลิกหน้าดินให้พร้อมสำหรับการเพาะปลูก เขายิ้มกว้างเมื่อได้ยินคำชมจากพ่อและชาวบ้าน และได้รู้ว่าการเรียนรู้นอกระบบนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเติบโตและมีคุณค่าในอนาคตการสรุปบทเรียนแห่งวันนี้ ในช่วงบ่ายแมงกีนูนได้นั่งลงกับพ่อแม่ในร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ในไร่ พวกเขาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความคิดใหม่ๆ จากงานที่ทำในวันนี้แมงกีนูนจดบันทึกลงในสมุดเพื่อบันทึกทุกบทเรียนที่ได้รับ และตั้งเป้าหมายว่าจะนำความรู้เหล่านี้ไปพัฒนาชีวิตในอนาคต ค่ำคืนแห่งความหวังในอนาคต เมื่อพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำแมงกีนูนกลับถึงบ้านพร้อมกับพ่อแม่และเพื่อนบ้าน เขานั่งดูท้องฟ้าสีครามที่เต็มไปด้วยดวงดาวด้วยความมุ่งมั่นในใจ สัญญากับตัวเองว่าจะใช้ทุกบทเรียนที่ได้รับเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า และไม่ลืมความผูกพันกับครอบครัวและชุมชนที่เขารัก หนุ่มน้อยแห่งท้องไร่กับการเตรียมดินสู่ฤดูกาลใหม่ เริ่มต้นของฤดูฝน ในเช้าตรู่ที่ฟ้าครึ้มฝนเริ่มโปรยลงมาเป็นจังหวะชาวไร่ในหมู่บ้านซับน้อยและซับเดือเริ่มเตรียมดิน ให้พร้อมสำหรับการเพาะปลูกใหม่บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงฝนและลมหนาวที่พัดผ่านทุ่งไร่ การเตรียมดินในไร่ แมงกีนูนออกจากบ้านพร้อมกับพ่อแม่และชาวบ้านเขาได้ร่วมช่วยจัดวางเครื่องมือการเกษตรเช่น คันไถและเครื่องมือขุดดินรู้สึกตื่นเต้นกับการมีส่วนร่วมในงานที่มีความสำคัญนี้ รับจ้างขับรถไถครั้งแรก พอได้รับงานรับจ้างขับรถไถจากชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อเตรียมการไถดิน แมงกีนูนได้ลงมือควบคุมและสังเกตวิธีการทำงานของเครื่องจักรในไร่ ช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยความท้าทายและความรับผิดชอบ การไถดินและแทกร่อง เมื่อรถไถเริ่มพลิกดินให้พร้อมสำหรับการเพาะปลูกพ่อและชาวบ้านร่วมกันจัดการแทกร่องดินอย่างประณีต แมงกีนูนได้สังเกตและเรียนรู้กระบวนการดั้งเดิมของการทำไร่ที่มีความพิถีพิถัน การหยอดเมล็ดข้าวโพดด้วยความร่วมมือ หลังจากไถเสร็จครอบครัวและชาวบ้านร่วมกันหยอดเมล็ดข้าวโพดลงในร่องดิน แมงกีนูนได้ช่วยกันหยอดเมล็ดอย่างกระตือรือร้น บรรยากาศเต็มไปด้วยความร่วมมือและความสุขที่ได้ทำงานเป็นทีม ความรู้และการแบ่งปันประสบการณ์ แมงกีนูนได้เล่าแบ่งปันเทคนิคและประสบการณ์ที่ได้รับจากการทำงานในไร่ให้กับชาวบ้านการประชุมเล็กๆ ร่วมกันช่วยให้ทุกคนมีมุมมองใหม่ๆในการพัฒนาการทำไร่ บทเรียนแห่งความพยายาม แมงกีนูนเห็นความพยายามและความเหน็ดเหนื่อยของพ่อแม่และชาวบ้าน งานไถดินในไร่เป็นบทเรียนที่สอนให้เขาเข้าใจคุณค่าของทุกหยาดเหงื่อ และทุกความพยายามในการสร้างอนาคตที่ดีกว่า การปรับปรุงงานเกษตรในชุมชน หลังจากทำงานหนักแล้วแมงกีนูนและครอบครัวร่วมมือกับชาวบ้านเพื่อวางแผนปรับปรุงวิธีการทำงานไร่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยแนวคิดใหม่ๆที่เขาได้นำมาจากการเรียนรู้นอกระบบ บทสรุปของวันและการรับรู้คุณค่า ในช่วงบ่ายแมงกีนูนได้นั่งคุยกับพ่อแม่และชาวบ้านเพื่อสรุปประสบการณ์และบทเรียนที่ได้รับในวันนี้ เขาจดบันทึกทุกอย่างไว้ในสมุดที่เต็มไปด้วยความตั้งใจและแรงบันดาลใจ ค่ำคืนแห่งความหวังและอนาคต เมื่อพระอาทิตย์คล้อยต่ำแมงกีนูนกลับถึงบ้านพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยแต่เปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ เขานั่งมองท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวสัญญากับตัวเองว่า จะใช้ประสบการณ์ในวันนี้เพื่อสร้างอนาคตที่ดีและไม่ลืมความรักในครอบครัวและชุมชน เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงการเติบโตของแมงกีนูนทั้งในด้านจิตใจ ความรับผิดชอบและความผูกพันที่มีต่อครอบครัวและชุมชน พร้อมทั้งการตัดสินใจที่กล้าหาญในการเลือกเส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนใคร เรื่องราวของหนุ่มน้อยแมงกีนูนเขาทำงานทุกอย่างช่วยทั้งครอบครัวและชุมชนอย่างไม่มีข้อแม้ การเป็นคนแบ่งปันและให้ความรู้ติดตัวมาตั้งแต่เด็ก และจะเป็นแบบนี้ตลอดไป เรื่องราวทั้งหมดสร้างจากเรื่องจริงของเด็กชายแห่งท้องไร่จนเติบโตเป็นหนุ่มน้อยแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อติดตามตอนต่อไปนะครับ สร้างและเรียบเรียงเนื้อเรื่องโดย แมงกีนูน ชาแนล พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ